ถ้าเราผอมเราสวย ก็คงมีเพื่อนแบบคนอื่นเขาใช่ไหมอะ แต่จะให้เราเลิกกินได้ยังไง ในเมื่อเวลากินมันเป็นเวลาเดียวที่เรามีความสุขนี่นา
เฮ้ย คนไข้คนนี้อาการเข้าข่ายโรคซึมเศร้านี่นา น่าจะซักประวัติให้ละเอียดกว่านี้ ไม่น่าปล่อยให้เขากลับมาบ้านง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเกิดอาการกำเริบคิดสั้นขึ้นมาแล้วก็ ไม่อยากจะคิดเลย ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง ผมจะทำให้มันดีกว่านี้ วันๆไม่ทำอะไรมีแต่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่น
เฮ้ยลอม ไปแว้นกัน
มึงก็รู้กูลาวงการแล้ว
เนี่ยกูเปลี่ยนท่อใหม่ ก้อยใหม่ด้วย
เฮ้ยแต่วันนี้ก้อยมึงสวยว่ะคืนวงการแป๊บ กูล้อเล่นกูต้องไปส่งน้ำเต้าหู้ให้แม่
ไอ้ล้อมไปยังด้วยลีลานี่แหละน้ำเต้าหู้กูเย็นหมดแล้ว
ฮะแม่เฮ้ยเพื่อนไปแล้วนะฮะ
เฮ้ย จะรีบไปไหนวะ
เฮ้ยแม่งล้มว่ะ ไปเถอะพี่
เจ้ยเจ็บชิบหายต้องไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้รอมน้ำเต้าหู้อะส่งถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วฮะแม่เนี่ยเดี๋ยวส่งเสร็จแล้วจะกลับไปส่งอีกสิบเจ้าก็ยังไหวไม่ต้องห่วงนะฮะ
เออก็แล้วไปนึกว่าเป็นรถล้มที่ไหนส่งเสร็จก็รีบๆกลับมาละข้าทำกับข้าวไว้รอเองมากินด้วยกันเนี่ย
ผมเพิ่งได้รู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นบางอย่างก็ไม่ได้เหมือนสิ่งที่ผมคิดเสมอไป มันมีอะไรที่มากกว่านั้น
คราวนี้คุณรู้หรือยังว่าคุณพลาดอะไร
ครับ ผมรู้แล้วว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวผม ทุกคนก็ต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ผมเป็นหมอก็มีหน้าที่รักษาคนไข้ แต่จากนี้ผมจะไม่รักษาพวกเขาแค่ร่างกายอีกต่อไป
ในเมื่อรู้แล้วจงกลับไปแก้ไข ผมให้โอกาส
ทุกคนครับ ผมว่า เราไม่จำเป็นต้องตายก่อน เพื่อที่จะได้เกิดใหม่หรอกครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
ผมได้ครับเออ
อ่านะคะ อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวคุณจะเป็นใคร
ให้เขาเก็บของก่อนดีกว่า
เขาเขาเขาเก็บอะเขาเก็บไปแล้วใช่
เก็บไปแล้ว ผมเป็นใครเดี๋ยวค่อยรู้แล้วกันแต่ตอนนี้ขอตัวแทนคณะแพทยศาสตร์หนึ่งคนครับผม
อะอะไรของเขาเนี่ยโอเคงั้นขอคณะแพทยศาสตร์หนึ่งคนค่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะคะแล้วก็พูดคุยกันสักนิดหนึ่งว่าธีมรีบอร์นที่ตีความเนี่ยคืออะไรบ้างอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกกุ้งนะคะ คณะแพทย์ปีหนึ่งค่ะ ก็ สำหรับคณะแพทย คณะแพทยศาสตร์ของเรานะคะ ตีความคำว่า reborn หรือการเกิดใหม่เนี่ย เป็นการเปลี่ยนความคิดค่ะ เปลี่ยนมุมมองในการมองสิ่งต่างๆ เปลี่ยน mindset ให้เป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ โดยจาก quote สุดท้ายที่เราพูดไปนะคะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องตายก่อนที่จะได้เกิดใหม่ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นคณะวิทยวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เราเลยนำเสนอผ่านการมองคนไข้ มีจิตสาธารณะ แล้วก็เห็นประโยชน์ของคนไข้เป็นสำคัญค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะแพทย์อีกครั้งค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ไม่ต้องรอเกิดใหม่นั่นเองใช้เวลาไป สิบเอ็ด นาทีห้าวินาที
ห้าวินาทีครับโอเค
อ่า อันนี้คือเป็นการประกวดดินใช่ไหมคะ
โอเค
โอเค
จับเลยครับน้องเอมจับเลย
โอเค เดี๋ยวคือใครอ่ะ คณะต่อไปค่ะคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ
โอเคครับจบ
เดี๋ยวให้เตรียมตัวเลยนะคะ
เป็นการประกวดดินใช่ไหม